ป้าต้องถามด้วยว่ามาหาใครคะหาหนูค่ะอ๋อมาหาหนู
ดูสิ มีอะไร อ๋อ
มาหาป้ารัตนาใช่ไหม
อันนี้ซื้อของมาให้เพียบเลย
กับน้องอาร์มใช่ไหม
นี่นะดูดิเดี๋ยวนี้
แม่มีอะไรมาบ้างเอ่ย
ดูดิ
ให้
จ้ะ เป็นน้องค่ะเจรัตนาดูที่มีอะไรมามั่ง
อันนี้ของใครคะแม่
ของน้องอาร์มกับป้ารัตนาค่ะ
เจ้าของให้
อ๋อสองคน
ค่ะของใช้ค่ะ
ของใช้โอเคค่ะ
ของใช้มีทุกอย่างมีลิปกิ้ง
น้ำด้วยเหรอแม่
น้ำด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
น้ำ
โอเคได้รับแล้วนะคะขนมอันนี้จากไหนคะแม่
แล้วมีขนม โอ้
จากไหน
แม่เก็บมาไว้แม่
เดี๋ยวย่าจะขอบคุณใน
เออใช่นี่ค่ะ
คลิปเลย นี่เจ้าเดียวกันหมดไหมเนี่ย
เจ้าเดียวกันค่ะ
เหรอ
มีพี่มีน้อง
โอ้นี่จากเมืองนอกคราวนั้นก็ทีคราวนั้นก็ของญี่ปุ่นใช่ไหมคราวนั้นของญี่ปุ่นมาคราวนี้นะคะนี่ขอขอบคุณคุณสุนันทานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
คุณสุนันทากับคุณสิริกร
ค่ะ
นะคะจากนอร์เวย์นะคะขอบคุณมากนะคะป้ารัตนากับน้องอาร์มน้องอาร์มขอบคุณ FC ด้วยลูก ขอบคุณ FC ด้วยป้านาขอบคุณ FC หน่อยส่งของมาให้นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะนี่นะคะส่งของใช้มาให้นะคะ ขนมมาเลี้ยงเพื่อนๆเราแล้วก็น้ำด้วยนะคะ ตอนนี้ป้าย่าได้รับแล้วนะคะได้รับแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะป้าย่าขอ เป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านด้วยว่าได้รับของจากที่ คุณสุนันทากับสิริกรนะคะจากนอร์เวย์นะคะขอขอบคุณแทนอาจารย์หมอสองท่านด้วยนะคะขอให้บุญกุศลนี้แผ่กุศลไปให้ พี่สุนันทากับพี่สิริกรนะคะให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานแล้วก็ คิดเงินขอให้เงินคิดทองขอให้ทองให้สมความปรารถนานะคะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่วันนี้ เพื่อนพี่ๆน้องๆเราที่นี่ทุกคนก็ได้กินขนมอีกแล้วอิ่มอีกแล้ววันนี้ประมาณกี่ร้อยชิ้นแม่
ค่ะ ค่ะ 400ค่ะ
400
400ชิ้นนี่นะคะ มาให้เรียบร้อยเลยนะ เพราะรู้ว่าน้องอาร์มกินน้ำเก่งมาก
ใช่ค่ะ
ยายนี่รองน้องอาร์มแต่น้องอาร์มนี่อันดับหนึ่ง
ค่ะ
วันนึงตกประมาณกี่
เขาให้น้องอาร์มกับป้านานายกกล่องนะ
อ๋อโอเคได้อ่ะน้องอาร์มยกกล่องกับยายดิเอาไปไว้หน้าตึก
ไม่ใช่ย
ยกนะ
อันนี้ลูกอันนี้
กกล่องเออ
ยกอ่ะยกลงไปนี้อ่ะสองที่ยกดิ
ยกคู่กันยกคู่กันนะ
ช่วยกันแม่เราให้เขายกสองคน
เออ
อารัตนาอา
เออ
อ้าวป้าเขาให้เรา
นี่ นี่
สองคนเราต้องช่วยกันยก
ของพี่สิริกรพี่สิริกรกับสุนันทาเขาหุ้นกัน
ใช่ไหม ใช่ใช่คุณสุนันทากับคุณสิริกรนะคะ
นะ ส่วนขนมนี่ของพี่สุนันทาแล้วก็
หมดเลยทั้งน้ำใช่ไหมคะขนมด้วยแล้วของด้วยอ่ะไปเอาเราไปหน้าตึกก่อนที่ดูที่จะรอบไปแม่
ใช่ น้ำก็ของพี่สิริกรกับพี่สุนันทา
ดูที่
อย่าขยับขยับ
แม่เดี๋ยวแม่ถอยไปตรงหน้าตึกได้ป่ะ
ค่ะ
ได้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 
ได้ไปนี่เลยนะ
เดี๋ยวคนให้หน่อย
ค่ะค่ะ
เอา
ถือไปตามไป
เดี๋ยวปิดป่ะ
ไม่ต้อง
ไปเลย
ไปอย่างนี้เดี๋ยวแม่เอารถไปเข้ามาตรงร้าน กาแฟข้างในเลย
เอาขนมออกด้วยขนมนมตก
อ่ะ ที่ยกอยู่ใช่ไหมเอา
น้ำด้วย
อีกคนยกนะแต่อีกคนแตะ
ไปเลย
หน้าตึกนี่อาม แหม หลานก็สามัคคีดีจริง
เอาเงือชนแล้วลูกชนแล้วน้องอาร์มชน
ถอยมาโอ้ถอยมา
ยาย
ถอยมา
โอ้ยเก่งยายเก่งจังเลย
วันพระนะคุณหมอก็ไม่อยู่แล้วก็ น้อง น้องโจโตต่อก็ไม่อยู่นะคะวันนี้อยู่กัน3 คนเรา
ยายเก่งจังเล
3 คน
ย
อาจจะมีกระกอบกระแกง
ชนประตูแล้วค่ะ
ข้างหลังลูก ไปวันวันหนึ่งนะติดตามไปเรื่อยนะคะ FC เพราะว่า เราอยู่กันแค่3ชีวิต อยู่3ชีวิต จะมีอะไรมั่งไม่รู้วันนี้มีใครมาหาบ้างก้าวขาด้วยดีป้าก้าวดีๆก้าวดี ก้าวขึ้นตามหลานก้าวยก ก้าวโอเค
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มาถึงหน้าตึกไม่ได้เดินมาหลาน ให้รู้จักรับผิดชอบว่าของเขาได้มาแล้วไม่รู้จัก มีความลำบากมากนะ สบายแม่ช่วยหลาน เดี๋ยวตรงนี้เลยแม่ ถอดเท้าก้าว ไปถอดรองเท้า ถอดเท้าก่อนก็ไปเก็บตรงห้องนี้ก่อนเลย ไหวเหรอไหวเหรอ ไหวเหรอ มา
เห็นไหมว่าเดินเองได้อะ
มา มา
ต้องห่วงเขาจะตายไหม
เห็นไหมว่าเดินเองได้
เอาไปทำไมทรัพย์สมบัติอ่ะ
วันนี้วันพระกันด้วยนะ
ผมเร็ว
น้ำเย็นให้ป้าหรือลูกมา
เอาให้เหมือนกินนะ
เดี๋ยวเย็นนี้มีขนมกินกันแล้วนะเย็นนี้นะกินข้าวกินขนมแจกตอนเย็น4
ให้เหมือนตอนกินนะ
โมงเย็นนะลูกที่ช่วยกันเดี๋ยวเย็นนี้มีขนมกินแล้วFC จาก นอร์เวย์นะคุณสุนันทาบำรุงสิริพรเดี๋ยวมีขนมกันวันนี้ได้กินตอนเย็นนะจ๊ะ จะอิ่มอีกแล้ววันนี้ ครับขอบคุณมากครับช่วยกันลูกเดี๋ยวได้กินกันทั้งเย็น จ้า ให้ป้าหน่อยหมดยังหมดยังลูกน้องอาม น้ำมีให้ป้าหน่อยลูกขอบคุณมากครับ ช่วยกันนะลูกนะได้เย็นนี้อ๋อ
เจนู้ป่ะ
น้ำร่วงเหรอ
น้ำร่วงใส่
น้ำร่วงใส่ไม่เป็นไรแม่ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยสุดท้ายแม่สวยเว้ย
เช้าจังน้องจังแงยังไม่ฟื้นดีไง
ป้าแจกตังค์หน่อย
หน้ายังไม่ฟื้นดีเนี่ย
ไปนั่งหน้าตึก เหรอค่ะไม่ได้ลงข้างล่างอะไรนะไม่ได้ลงข้างล่างไปนั่งหน้าตึกนะ วันนี้มีผลไม้มาให้กินกันด้วยประตูชีวิตจิตใจ
ออกแม่งเลยยังมีอีกบ่เอาออกจากนี่เลยลบออกจากนี่เลย
โอ้ FC เหรอ
มันรำคาญค่ะแม่มันไม่ใช่นั่งไอ้นี่เรานั่งหนารำคาญ แม่มันต้องกินข้าวก่อน
ขนาดนี้เรายังไม่ได้แบบไลฟ์สดมาก่อน
ต้องกินข้าวหัวก่อน ไม่นี้นะนี่อบนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันล็อกเผื่อเขาล็อกประตูนะเพราะว่าวันนี้มันพระไม่ได้เปิด
โอ้ล็อกเลย
ใช่
ไม่ใครว่าหรอกเดี๋ยวแม่สั่งข้าวมาให้ เดี๋ยวแม่ไปสั่งข้าวมาให้นะสั่งข้าวให้น้องอาร์มด้วยให้ยายด้วยนะยายกินอะไรกินอะไรดีวันนี้ กินอะไรดีข้าวผัด นะ เดี๋ยวแม่ไปสั่งข้าวมาให้ ถูกรางวัลที่
ไม่มี
เดี๋ยวงวดนี้แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเอายายไปเที่ยวบ้าน
โดนแดกแล้ว
มา
เหลืออะไร
จ้ะเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวก็มี FC มาเยอะแยะ ซื้อของกินมาให้ ค่ะ ซื้อของกินมาให้ป้ารัตนา จ้ะสวดให้ด้วยนะ จะได้ สวดให้ด้วย เดี๋ยวมาหาบ่อยๆนะเดี๋ยวซื้อผลไม้มาให้กิน
เดินมันมาบ่อยๆคือจอยนะ
จ้ารักรักรักป้ารัตนา ป้ารัตนาก็ต้องรักหลานด้วยนะ รักหลานนะหลานพาไปเข้าห้องน้ำ หลานหาข้าวให้กิน รักน้องอาร์ม
หาไป หน่อยแล้วไม่เหลือหรอก
แม่อาร์มก็รักรัตนา นะรักกัน
เดี๋ยวไม่เคยมา
เดี๋ยวก็มี FC มาอีก จ้ะ นี่ให้หน่อย มีนะ เอาสามถุงเลย อาร์มด้วยหลายคนหลายคน ใช่ค่ะ
ฝากให้หมอปลาถุงหนึ่ง
เดี๋ยวเอาให้คุณหมอปลาถุงนะ หมอปลาถุงเลย อาร์ม
ทำไมตรงนี้มันมืดๆอย่างนี้เนาะ
ร้อน มองไม่รู้เลย